พ่อตาวัยแปดสิบเก้าปีทุกข์ใจลูกเขยยืมที่ดินไปจำนอง ตอนนั้นลูกเขยลำบาก พอไปทำธุรกิจ เออแล้วร่ำรวยแต่ไม่คืนที่ดินให้พ่อตาเอา มาขี้ไล่แต่หือ จริงๆลูกเขยที่ดีที่ดีจะต้องเอาที่ดินไปคืนพ่อตา และจะต้องเติมเงินให้พ่อตาอีกร้อยเท่าพันเท่า <laughs> มันต้องอย่างนั้นสิเนาะ เออชายคนหนึ่งได้ร้องเรียนมายังเพจโหนกระแสว่า คุณตาของตนกำลังทุกข์ใจอย่างมาก เนื่องจากลูกสาวของคนเล็กและลูกเขยไม่ยอมคืนที่ดินให้ตามสัญญาเนื่องจากลูกสาวคนเล็กโอ้ และลูกเขยความหมายว่า ลูกเขยเอาที่ดินไปจำนำจำนองไปทำธุรกิจลูกเขย ก็หมายถึงลูกเขยคนเล็กพอมาแต่งงานกับลูกสาวคนเล็กก็เป็นลูกเขยคนเล็กลูกเขยลา พอทวงถามก็โมโหข่มขู่ว่าจะตัดพี่ตัดน้องหรือไม่จะยิงพ่อตาทิ้ง อามันซัวปานนี้กับมิแต่ลูกเขยนี่ อามันคือซัวตายมันแต่ลูกเขยผู้ใด <laughs> บาดเขาอุตส่าห์เอาที่ดินให้ ไปจำนองจำนำไปค้าขายร่ำรวย แทนที่จะเอาที่ดินมาคืนพ่อตาดีๆแล้วก็แถมเงินให้พ่อตาอีกร้อยเท่าพันเท่าเสียมันคือซัวแต่ลูกเขยนี่ไหมพูด <laughs> ด่ามันหมดผู้ใดซัวนี่ คุณตาอายุแปดสิบเก้าปีนะครับมีลูกห้าคน เออมีลูกห้าคน หนึ่งสองสามสี่เป็นผู้ชายทั้งหมดมีลูกสาวล่า ทีนี้ก็เลยนี่แหละเอาที่ดินซึ่งยังไม่ได้แบ่ง นะซึ่งยังไม่ได้แบ่งใคร เพราะจะต้องแบ่งทุกคนให้ลูกทุกคนรักทุกคนให้ทุกคนแต่ลูกเขยกับลูกสาวคนเล็กเอาไปจำนองจำนำ แล้วเอาไปสร้างโรงงานบอกใหญ่จนในที่สุดตอนนี้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีพันล้านหมื่นล้าน แต่ไม่ยอมเอาที่ดินมาส่งให้พ่อตา แล้วลูกสี่คนเขาก็ยังไม่รับมรดกพอไปถามก็บ่ายเบี่ยงมาโดยตลอด สองช้ำวันสองช้ำวัน ความหมายคือสองสามมือเสียไปขึ้นดอกแต่ก็ไม่เอาไปคืนสักทีไปถามลูกสาวคนเล็กลูกสาวคนเล็กก็ท่าใหญ่ นะ ลูกสาวคนเล็กก็ไม่พูดกับพี่ชายไม่พูดกับพ่อไม่พูดกับแม่ เข้าข้างผัวคือเป็นตาสังแท้พูดว่า <laughs> ปัจจุบันคุณตาเห็นลูกสาวคนเล็กมีฐานะร่ำรวยเป็นเศรษฐีพันล้าน มีโรงงานขนาดใหญ่หนี้สินก็ไม่มีโชว์แต่ว่ารวยรวยขายของในวันละล้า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 น ทีนี้พอไปถามที่ดินจะเอามาคืนให้ลูกชายสี่คนจะมาแบ่งกันก็ไม่ยอมเอาคืนมาให้แถมยังข่มขู่พ่อตาว่าอยากตายหรือยังไงเบิดกูอยากพ่อได้ลูกเขยแบบนี้กูสิบ้องหูมันเลย <laughs> มันมาพูดมาพูดทะละเฮือ โอ้ไม่น่าช่วยมันเลยเนาะลูกเขยชั่วๆแบบเนี้ย เออมันเคยลำบากมาตอนนี้พ่อตาลำบากเคยช่วยเหลือมัน แต่มันดันพูดจาใหญ่โตพูดใหญ่ คุณตาไม่รู้จะทำยังไง ไปโหนกระแส สายไหมต้องรอดหมอปลากันจอมพลัง <laughs> ก็เลยอยากจะฝากไปถึงลูกเขยว่าให้เอาที่ดินมาคืน ไม่อยากจะฟ้องร้องกัน มาไกลเกลี่ยกันซะ ส่วนอีลูกสาวนี่ก็ตัวดี ทำไมมึงไม่พูดกับผัวมึงบ้างบุตรฟ้า โอ้ยเงือดไหลครับ ลูกเขยซัวซัวแบบนี้ก็มีเว้ยเอามาขึ้นเล่าแม่เติมเงินให้เล่าอีกจักร้อยเท่าพันเท่าตัว ถ้าเจ้าของเป็นเศรษฐีหมื่นล้านปะนั้นน่ะ ว้ายจะเอาของแกไปทำไมอยากได้ทำไม เราก็รวยอยู่แล้วค้าขายก็รวยอยู่แล้วก็ไปคืนเสียที่อยากได้ทำไม โอ้ยคือใส่อารมณ์แต่ว่าใส่แต่เนาะบ่มักคนชั่วเนาะมักแต่คนดีเนาะมักคนมีน้ำใจเนาะพี่น้องเอ้ย